อืม
<coughs> ไม่น่าคอยถามเนี่ยอาจารย์แสมเราเป็นคนขาวอยู่บ่
อืม เออ นี่ ๆ สิ่งที่ข้อยสิถามเจ้าก็คือว่า อุ๊ย เจ้าบ่เคยเห็นอาจารย์แซม
เออเออ
เจ้าคือรู้ว่าเป็นอาจารย์แซม
เออเขาบ่เคยเห็น
เลาเป็นคนขาวขาว
จัก
ขาวขาว
เออ
หน้า หน้าตาสวยเหมือนผู้หญิง
เออว่าในฝันก็ว่าแม่นรูปหล่อ
ผมผมยาวเดะ ผม ผมเลาสิออกยาวยาว
อืม
บ่ถึงกับประบ่า บางทีเลาก็ไว้ประบ่า บางทีก็แบบว่า
อื
ไอ้ปิดหู
ม
คือ คือเป็นคนสไตล์ ส เป็น ไม่ ไม่ใช่กะเทยนะ แต่ว่าเป็นสไตล์บ้านเราเรียกว่า
เออ
เพื่อชีวิตเนาะ สมัยก่อนก็แบบออกแนวเพื่อชีวิตแต่เขาจะขาวจนบางครั้งเขาใส่ชุดขาว
อืมอืมอืม
เขาจะเป็นบุคลิกเหมือนพระเยซู
อืม
เออ คือเขาจะขาวแล้วก็ใส
เจ้าก็ถามว่าขาวบ่เขาว่าในฝันน่ะมันขาวอ่ะนะเจ้าก็ถามแล้วเป็นคนขาวบ
เออ ขาวเลยแกคนขาว
่
คนขาวแบบ ขาวแบบ
เออ
มีสง่าราศี เอาอย่างงี้แล้วกัน
อืม
อืม
แต่ว่าในฝันน่ะว่าหล่อขนาดแบบดูดีนะ
เออหล่อแกก็เป็นคนหล่อนั่นแหละ เป็นคนหล่อ
แล้วมาแล้วแบงมาสไตล์โอ้ยเสียบได้บ่เด้อนาง
ฮะ
แบบแต่งตัวโตดีเสียบได้เขาว่าซะดอก
เออ ๆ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  แต่ว่าในความรู้สึกตอนฝันน้องตุ้ยคิดว่าเป็นคุณแชมป์แม่นบ่
บ่ความฝันนั่นมันเหมือนกับว่าเฮารู้จักแล้วมาโดนแล้วว่านั่นคือคือคุณแสมจังซี่นะเลยนะเฮามั่นใจว่าเออแล้วนั่นคือคือแสมแล้วก็ว่าเราเป็นคุณแสมมานะอาจารย์แสมนั่นน่ะ
โอ้ เออๆ ๆ ๆ โอ้เลาบอกเลยแม่นบ่ว่าคุณแชมป์แม่นบ่
เอ
โอเคๆๆ
อ ในฝันน่ะกับเออเขาก็ฮู้ว่าเราเป็นอาจารย์แสม
อืม ๆ ๆ ๆ
แบบว่าเราดูดีนะนางแบบว่าก็เป็นคนกับอู้สง่าราศีแต่งตัวดีเนียบ
เออ
เรียบร้อยเออนั่นล่ะนั่นน่ะ
เออ ๆ ๆ
แล้วมาอ่า
อืม
ในฝันค่ะผมก็บ่แม่นว่าผมคือจังเขาตัดทั่วไปดอก
อือๆ อืม
บ่แล้วก็บ่แม่นว่าสิยาวเอากระดกกระเดือนี่นะคือจะว่าเขาว่า
เออ ๆกึ่ง แบบยาวแหน่จักหน่อย บ่แม่นผมผู้ชายทั่วไป
เออแต่บ่ถึงกับป้าบ่า
บ่แม่นผมผู้ชายทั่วไป
เออ น่ะ
อืม
เออนั่นล่ะแต่ว่าก็ดูดีขาวสะอาดสะอาดแบบโอ้ยจบคือจะว่าล่ะงาม
อืม มีสง่าราศีว่าซั้น
ในฝัน
อืม
เออมันดูเด่นน่ะนะมันเด่นน่ะนะเออ
เออ ๆๆอืม
นั่นล่ะแล้วก็เลิกแล้วแล้วมาน่ะมันเหมือนกับว่าอยู่เดินเดินหน้าโบสถ์เฮานี่เลยนาง
อืม
ก็บอกว่าต่อสายยางเอากระมังบักใหญ่มากกระมังดำบักใหญ่ๆสูงๆแหน่
หมายถึงพอเลามาปึ๊บ เลาก็บอกเลย บ่ได้เว้าอย่างอื่นแม่นบ่ เว้า พอเจอปึ๊บก็บอกว่าให้เอากะละมังใหญ่มาโลดบ่
เออบวยปึ๊บได้ฝันมาแล้วก็บอกเตรียมกระมังมาใบใหญ่ๆแล้วว่ะเปิดน้ำมาแล้วว่ะแล้วว่าเปิดน้ำใส่ค่ะ
ใบหนึ่งแม่นบ่ ใบเดียวบ่
โอ้ใบเดียวตัวมันใบใหญ่
อืม ๆ ๆ
ใบบักใหญ่แล้วได้มากระมังดำถ้าแม่นหัวแขกอะความสูงกับประมาณหัวเข่านี่แหละไอ้นาง
เออๆ อืมๆ
ความสูงนี่ประมาณหัวเข่าแต่มันใหญ่ เออเขาก็ดึงสายยางมาสายยางบักใหญ่อะเปิดใส่เปิดใส่แล้วว่าบอกให้เปิดใส่ถังอ่ะ
อืม
บาคุณคุณบ่ายเป็นผู้จับกะละมัง
อ๋อน้องใบก็มาช่วย
จับขอบกะละมังเนี่ย
น้องใบก็มาโอเค
มันมาเออมันมากันสองคนเออเออเออสองคนคนเลยว่าบ้านนี้เราเราก็เลยว่าบ่ต้องสงสัยแล้วว่า
อืม อืม
แบบก็สิถามแล้วในฝันนะมันคือมันอยู่กันหลายคนนะนะนะ
อืม
มันเหมือนกับว่าไอ้เพื่อนน้ำใส่ละเราก็เลยเอาตีนละจุ่ม
หมายถึงอาจารย์แชมป์มาบอกเป็นคนเอาตีนจุ่ม
เออตีนจุ่มจุ่มแล้วก็ทูแล้วก็บอกว่าแล้วสิผ้าทำความสะอาดเถาทุกคนต้องล้างเท้าแล้วว่า
อื ม
ต้องล้างเท้าแล้วว่าต้องล้างทุกคนแล้วว่าสิล่ะ
อืม
ทำความสะอาดเท้าแล้วก็ต้องไปทำความสะอาดเบาอันบ้านให้สะอาดแล้วว่ะข้างนอกข้างในแล้วว่าทั้งผืนทั้งทึ่งแล้วว่ะ
บ้านนี่คือโบสถ์แม่นบ่ บ้านก็คือโบสถ์
เออบ้านก็สิบ่โบดบ่
อืมอืม
เฮาก็ซอยเหลือกันแบบว่าเออทำความสะอาดเท้าแล้วนี่ให้สะอาดดูดีแบบว่าเฮาชำระล้างสิ่งที่บ่ดีออกไปแล้วว่าที่ที่มันอยู่อยู่ในเท้าเฮานี่นี่ให้สะอาดหูกออกแล้วว่ะแล้วบอกสิแล้วก็ลงเฮ็ดในเบิ่งนะ
อืม อืมอืม อืม อืม
เออนะ
เออเออเออ
เขาก็เฮ็ดในเบิ่งในบ้านค่ะ
อืม
บ้านแล้วก็ว่า <coughs> บ้านซองนี่ก็ต้องทำความสะอาดแล้วว่ะทั้งรวมทั้งทึ่งที่อยู่แบบมองดูมองเนาะอันนี้ต้องเก็บกวาดถูให้สะอาดแล้วว่ะ
อืม อืม
บ้านนี้แห่งสำคัญมันสิแปลว่าถ้าบ้านนั้นสะอาดบ้านนั้นก็มีสง่าราศี
บ้านในที่นี้ก็คือร่างกายของคริสเตียนนั่นแหละ
เออเขาก็โมโหแล้วว่าล้างเท้าแล้วก็ทำความสะอาดบ้านแล้วว่ะทั้งนอกทั้งในทั้งรุมทั้งถึง
อืม ก็คือชีวิตคริสเตียน ร่างกายจิตใจอะไรเงี้ย
เออ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ผ้ากวดแล้วก็ผ้าก็น้ำสีนางทูในในมือนั่น
หมายถึง หมายถึงดนเลยบอกในความฝันที่เราพา
โอ้ที่ที่เฮาคุกกี้ล้างเท้าแล้วก็บ้านนี้ล้างเท้าแล้วปุ๊บมันก็สิมาภาพใหม่แบบเฮาใช้วิดีโอคือจะว่าล่ะมันสิเป็นภาพที่แบบมัวไปทำความสะอาดบ้านนี่ล่ะ
โอ้ก็เป็นบ้านอีหลีนี่บ่บัดนี้ก็เป็นการมาทำความสะอาดบ้านอีหลีเลยบ่บัดนี้เป็นรูปบ้านเลยบ่
ความสะอาดบ้านนี่ เออเป็นบ้าน บ้านอีลีนี่ล่ะบ้านอีลีเนี่ยคืนเตียงนอนนี่ก็ถูน้ำก็ไปสีแล้วก็ถู
โอ้บ่
แล้วบอกว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่นี่นี่นี่หมู่ข่อยก็เป็นผู้เฮ็ดนี่
โอ้ในภาพก็เลยหมู่เฮาก็ทำความสะอาดบ้านแต่ว่าบ้านไสรู้บ่บ้านทางใด
คนแม่โบผู้เฒ่าผู้แก่ เออ มันเป็นบ้านที่แบบว่า <coughs> เฮ็ดเทียบ่ยังแต่ว่าถ้าหมอหลังอันนี้อยู่นี่คอยคิดว่ามันคล้ายๆพื้นเตียงพื้นตะแคร่บ่ใช่สวีนอนนี่นะ
<laughs>
ในฝันน่ะถูอ่ะมันเป็นตะแคร่เด้อนางเป็นตะแคร่
เออ เออ
แล้วก็ว่า เอามาเอียดขนาดสีแล้วเอาผ้าเขาไปถูเศษแล้วว่า
อืม
ทำความสะอาดแล้วแล้วในฝันน่ะแล้วสิบอกกันนะหมอคอยก็เป็นผู้เหตุนั่นที่เขาบอกค่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าล้างเท้าแล้วก็มาทำความสะอาดบ้าน
อืมอืม
บ้านมันมึงแค่นึงกับ มันเป็นตะแคร่เป็นเตียงนอนเตียงหนึ่งที่ที่พวกกำลังถูกันมันในในฝันเหมือนนั้นมันคือผืนตะแคร่นะเลยนะ
อืมอืม
หัวทั้งเครื่องแล้วก็ถูผืนตะแคร่ตะแคร่มันเตียงนอนนี่แหละ
อืม
นั่นแหละในมือนั่นนะพอทำความสะอาดเราสิเป็นผู้บอกว่าเฮ็ดจังสูนจังสีเฮ็ดมองหันมองนี้แล้วก็สิสอนไปนะว่า ถ้าบ้านได้สะอาดสะอาดมันก็น่าอยู่มันก็ดูดีมันก็ หยังเราเว้าไว้นะเลยนะ
อืมอืม
เจ้าแต่ว่า พอมาสอนความฝันให้คุณเอกก็พอฟังก็สอนแบบมันจะฟังแล้วข่าวๆก็บ่ได้เล่ารายละเอียดอีหยังจังซี่นะเพราะแต่ว่าเกินๆแต่บ่เคยว่าเห็นอาจารย์แสมจะเถื่อจ้ะนะจะมาได้มามาฝัน
อืม อืม เออเออเออ
ก็เลยว่าว่าผู้เอกสิทางที่บ่เคยเลยว่าเออ ผู้แสมนี่อาจารย์แสมนี่เออเฮาเห็นจังสันจังซี่ มีความรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ก็แบบมันปึบฝันมาเลยทุกคนจะแปลกใจกว่าเขาจะมาฝันเห็นอาจารย์แชมก็ว่า
อืม อืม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 
นะ แล้วก็ฝันมาบ่แม่นหยังนะฝันมามามาสอนมาบอกว่าล้างเท้านี่
เออเออเออ
ทอดแล้วเท้าออกล้างเท้าแล้วว่าจุ่มลงแล้วว่าแล้วก็ถูหั่นน่ะ
อืม
ที่แล้วเราเฮ็ดในเบิ่งบ้านแล้วก็เฮ็ดไปทีละคนละคนสินะเด้อนะ
แล้ว เออ
ว่าว่าล้างเท้าแล้วก็บ่แม่นได้ต้องทำความสะอาดบ้านแล้วว่ะ
อืมอืมอืม
เก็บกวาดเช็ดถูให้มันดูใหม่ดูน่าอยู่แบบว่า
เออ
ถ้าคนผ่านไปมาเห็นเขาก็สิโอ้ยบ้านนี้งามบ้านนี้แบบแบบบ้านบ้านเช่าเจ้าหั่นล่ะเด้อนะ
อืมอืมอืม
คนเห็นมันก็สิเหมือนใหม่ดูดีมีสง่าราศีงามสะอาดหูสะอาดตาจังซี่นะ
อืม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  อืมอืมอืม
แล้วว่า เจ้าก็ว่า
โอเค อ่ะอ่าแล้วตอนเล่าให้พ่อทวีกับน้องเอก แล้วเขาว่ายังไงอยากรู้ความเห็นเขาในแว็บแรก
ไม่เขาก็เขาก็บอกบ่เขาก็ตื่นเต้นแล้วก็บ่แล้วเขาว่าสินะ
อืม
ก็ว่าแบบนี้เราบ่เคยเห็นว่าอาจารย์แสม
อืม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 
มันเหมือน อาจารย์แสมสิว่าหยังบ่ล้างเถาหรือว่าหยังก็เว้ากันอยู่กับคุณเอกสินะ
อืมอืม อืมอืม
พอดีเว้ากันเด็กแป๊บๆที่ว่ารถมันจะมาหั่นล่ะ
โอเคก็คือยังไม่ได้มีการคอมเมนต์เนาะ
เออ ก็เลยอยู่
ก็
เออบ่คันได้เว้า
โอเคตัดไปที่ภาพที่
แม่นอยู่เออ
เอ่ออาจารย์แชมป์สอนแล้วก็สาธิตให้ดูเรื่องการล้างเท้า อยู่ตรงนั้นมีใครบ้าง
อืม ก็มีหัวโอ้โหนี่ล่ะมีเบิดนี่ล่ะพวกมีซ้ายมีจันเนี่ยผู้สาวเด็กหน่อยเห็นเบิดแต่ว่าที่ไปช่วงที่เราสอนเนี่ยมีเจ้ามีคอยพอจะมีมีติ
โอเค ก็คือผู้รับใช้
ยืนอออยู่หันนี่
อืม
เออ ยืนออกก็อยู่ข้างเล่าข้างกะละมังหั่นล่ะที่เราอยู่กับคุณคุณบ่ายหั่นล่ะ
อืม แล้วมีน้องเอกด้วยไหมล่ะมีเห็นน้องเอกด้วยไหม
แล้วก็เลย มีเบิร์ดคือหมู่เฮานี่มีเบิร์ด
เออก็คือเน้นผู้รับใช้เนาะเน้นผู้รับใช้นั่น
เออบ้านนี้แล้วก็ว่าเฮ็ดจังซี่แล้วก็ว่าลเอาเท้าจุ่มลงไปแล้วว่า
อืม
แล้วก็ขัดแล้วว่า
อืม
ขัดให้สะอาดแล้วว่า
อืมอืม
เท้าฮะ เท้าฮะคุณต้องดูแล บ่แม่นสิดูแลแต่ว่าหน้าตาประมาณนี้นะเท้าคุณก็ต้องสำคัญนี่นะคุณต้องรักษาดูแลจังซี่นะ
เออ เออเออเออ อืม แม่นแม่น
ทำความสะอาดระหว่างสิแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งนะเออนะอัง
อืมอืม อืมอืมอืม
โอ้ยแนวนอกแนวผู้ขาวลงแล้วคัดจะได้ก็ขาว
เออเออเออ ก็พี่ยังยืนยันนะน้องตุ้ยคำคำแปลพี่ที่พี่แปลเมื่อวานที่น้องตุ้ยให้คำพยานในโบสถ์เนี่ย
เออ อ๋อ เออนั่นล่ะ
เออหลายครั้งพี่ฝันเห็นอาจารย์แชมป์ แต่สุดท้ายอาจารย์แชมป์จะเปลี่ยนเป็นพระเยซูในความฝันนะ
หมอ
เพราะฉะนั้นพี่เลยมองว่าก็คือพระเยซูมาเตือนเรา
เออ
ให้คริสตจักรลาดควายล้างเท้ากันและกัน
อืม
การล้างเท้ากันและกันคือการ
เออ
สารภาพบาปต่อกันและกันยกโทษให้กันและกัน
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือกันในการ
อืม
อ่าเอาสิ่งไม่ดีออกไปจาก ความคิด ไม่ดีความคิดจิตใจเหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยมาเชื่อพระเยซูจิตวิญญาณเราน่ะสะอาดแล้วขาวจั๊วะ
อืม อืม
พร้อมขึ้นสวรรค์ แต่ว่า อ่า เท้านี่หมายความว่า เราเนี่ยเดินไปตรงโน้นตรงนี้คำว่าเดินไปตรงนี้ตรงนี้คือ
อืม
ชีวิตคริสเตียนเราเราไม่ได้นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาเหมือน
อืม
เหมือนพระสงฆ์ที่ปลีกวิเวกใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่าคริสเตียนเราเนี่ยไปรับใช้ ไปอะไรเงี้ย บางครั้งเราก็
อืม
หรือไม่ก็ ย้ายโบสถ์ไปนู่นไปนี่ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเท้านี่หมายความว่า
อืม
ชีวิตที่ผ่านมาในอดีตทั้งก่อนมาเชื่อพระเจ้าและหลังมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราจะ
อืม
เดินทางไปเจอผู้คนแล้วถูกกระทบกระทั่ง เกิดความโกรธขุ่นเคืองที่
อืม
มันยังติดอยู่ในใจ อ่ามันก็เหมือนกับว่าเรามีเราไปเหยียบขี้มาแล้วไม่ล้างสักทีใช่ไหม
อืมแม่นแม่นแม่น
พอเหยียบขี้มามันไม่ล้างสักทีอ่ะ เวลาเราไปอยู่ที่ไหนขี้ที่ติดเท้าเรามามันก็เหม็น
อืม
สมมติว่าเราเหยียบขี้มาจากนู้นแต่เราไม่ล้างเท้าอ่ะเรามาอยู่ที่ที่ใหม่
อืม
ที่ที่สะอาดที่
อืม
อะไอความเหม็นของเท้ามันก็จะรบกวนมันก็จะมีผลกระทบต่อทุกที่ที่เราไป
ก็ยัง อืมตั้งตามมา
ใช่เข้าใจไหมความเหม็นของเท้าขี้ที่ติดอยู่
เออ เออ เออ
ความสกปรก
ยังตามเข้ามาอยู่
มันจะตามเรามาพอมันตามเรามามันก็จะมีผลกระทบต่อที่ที่เราอยู่ต่อคนที่เราอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ล้างเท้า
เออ อืม อืม
ไอ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน เราก็จะไม่มีความสุข เพราะกลิ่นเหม็นของเท้ามันก็จะเหม็นตัวเราเองด้วย เราก็จะเหม็นด้วย
ตาม
คนอื่นอยู่ด้วยกันกับเรามันก็เหม็นด้วยเหมือนกัน
ที่ตามรบกวน เออ
กลิ่นเหม็นในที่นี้หมายถึงความรู้สึกไม่ดีต่างๆ
เออ
เช่นความโกรธ
เออ
เคืองรากขมขื่น
เออ
การไม่ให้อภัย
อืม
หรือ อะไรก็แล้วแต่นะนะ
อืม
ซึ่งจริงๆทุกคนมี ทุกคนมีเพียงแต่ว่ามีมากมีน้อยแค่นั้นแหละ
เออ
เออมีมากมีน้อยอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องนี้เราคุยกันนานแล้วเนาะว่าโบสถ์เราน่ะ
อืม อืม
ควรจะ ควรจะมีการเรียนการปลดปล่อยประชากร จริงๆเราก็เราก็เคยประกาศสารภาพบาปกลับใจ
อืม
สั่งมันออกไปหลายรอบแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าบางอันก็อาจจะออก บางอันก็อาจจะยังไม่ออก
อืม
บางอันก็อาจจะเป็นอันใหม่ เข้าใจไหม
อืม
อันใหม่เนี่ยมันมา มันอันใหม่จะเกิดขึ้นเร็วมาก ถ้าเอาอันเก่าออกไม่หมด เข้าใจไหม ถ้ามันมีบาดแผลหรือความ
อืมอืม
รู้สึกไม่ดีในอดีตที่มันฝังใจเราอ่ะ มันมีสิทธิ์เกิดอันใหม่เร็วมากเลย ถ้าเราไม่เอาอันเก่าออก เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราไม่เอาอันเก่าออกเนี่ย
อืม
อันใหม่จะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วมันจะทับถมเป็นดินพอกหางหมู มันก็จะเหมือนกับเราไปไหนเราก็จะลากความรู้สึกไม่ดีไปด้วยอ่ะ
อืม
ลากหนักไปเรื่อย แล้ว มันก็จะฉายออกมาทาง พฤติกรรมของเราคำพูด ความคิดคำพูดการกระทำของเราในปัจจุบันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะ มันจะ มันก็จะทำลายตัวเราเองด้วย แล้วทำลายคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจอะอะไรประมาณนั้น
อืมอืมแม่
อืม เพราะฉะนั้น
เรื่องนี้
พี่มองว่าพระเจ้าเตือนพวกเราว่าให้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เนาะ
อืม
อ่า เรา เรา แล้วก็เน้นผู้รับใช้นี่แหละ ทำไมต้องเน้นผู้รับใช้ เพราะว่าผู้รับใช้เป็นผู้ที่ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ แล้วเป็นผู้ที่อยู่ด้วยกัน
อืม
มากที่สุด แล้วก็คุยกันในเรื่องฝ่ายวิญญาณ มันเหมือนกับผู้รับใช้เนี่ยเป็น เป็นกุญแจของคริสตจักร ถ้าผู้รับใช้ชีวิตสะอาด ชีวิตถูกต้อง เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน น้ำหนึ่งใจเดียวกัน สิ่งนี้มันจะไหลลงไปสู่
อืม
สมาชิกธรรมดา ทั้งผู้ใหญ่วัยชรา เด็กวัยรุ่นมันจะไหลลงไปหาเขา
อืม
แต่ถ้าผู้รับใช้ยังไม่สะอาด ยังไม่สามัคคีกัน ยังละหองละแหง ยังมีเก็บอะไรไม่ดีไว้อะ
อืม
มันก็จะไหลลงไปหาคนข้างล่างก็คือสมาชิก เพราะฉะนั้น
อืม
อันดับแรกเลยพวกเราที่เป็นผู้รับใช้เนี่ย ต้อง ต้องเคลียร์ตัวเอง เคลียร์ตัวเองอันดับแรกเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปมองคนอื่นหมายถึงสมาชิไม่ต้องไปมองสมาชิกระดับล่างก่อนแต่เราต้องมองตัวเองก่อนเนาะพี่
อืม อืม อืม
น้องตุ้ยพ่อทวีน้องเอกแม่ติ๊กห้าคนเนี่ยหลักๆเลยต้องเคลียร์ตัวเองเลยแหละอันดับหนึ่ง
อืม อืม
มันสอดคล้องกับความฝันของพี่จำได้ไหมที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่าพี่ฝันว่าจะมีเจ้านายมาตรวจมาตรวจห้องมาเยี่ยม
อืม อืม
แล้วพี่ก็โกเก็บกวาดบ้านแบบสวยเป็นระเบียบเรียบร้อยเสร็จพอดีเจ้านายมาพอดีพี่ก็เลยเขาก็บอกว่าอู้ห้องนี้สวยพี่ก็โอ้ยเส้นผ่าเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนกับว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่ค่ะอะไรเงี้ยแต่ห้องข้างๆโวยวายว่าทำไมห้องนี้เหมือนมีคนไปทวงทำไมห้องนี้ยังไม่สะอาดอะไรเงี้ย
อืม อืม เออเออ
ก็สอดคล้องกัน
เออ
กับความฝันพี่อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่สะอาดนะพี่ก็ต้องทำความสะอาดใหม่เพราะว่ามันก็มีใหม่เข้ามาเพิ่มใช่ไหมล่ะมันก็มี
อืม เออ เออแม่นอยู่ อืมอืม
มันก็อาจจะมีความสกปรกใหม่เข้ามาเพิ่มแล้วก็ต้องแล้วก็ต้อง
มันบ่แม่นว่าทำความสะอาดเทื่อเดียวแล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะ
มันไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวจบมันก็มีใหม่มาเพิ่มเลยมันก็อาจจะมีความสกปรก
เออ เออ มันต้องมีบ่เห็นบอกเขาว่ามีฝุ่นมีหยังดอกปลิวมาแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เออมาสร้างความสกปรกให้คือกัน
ก็ในฝ่ายกายภาพที่เราตกลงกันเมื่อวานก็เราจะทำต่อไปก็คือตามแผนที่ว่าเราจะมีการล้างเท้าสาวกเนาะประเพเขาเรียกว่าเป็นพิธีที่พระเยซูตั้งไว้ในวันเดียวกับที่พระเยซูตั้งพิธีมหาสนิทก่อนที่พระเยซูจะไปถูกจับถูกตอกตึงบนไม้กางเขนน่ะคืนเดียวกันเลยเป็นในค่ำคืนนั้นที่พระเยซูกินอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกอาหารเย็นมื้อสุดท้ายพระองค์ตั้งพิธีล้างเท้าสาวกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยตั้งพิธีศีลมหาสนิทเพราะฉะนั้นสองพิธีนี้เป็นพิธีที่พระเยซูตั้งไว้ในวันสุดท้ายแน่นอนมันต้องสำคัญแล้วล่ะสำคัญพอๆกันอ่ะเอ่อ
อืม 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 อืม
เราต้องทำทั้งสองอย่างโอเคพิธีศีลมหาสนิทเราทำบ่อยมากอันนี้อันนี้ขอบคุณพระเจ้าเราทำบ่อยมากนี่เป็นการดีเลยแหละแต่พิธีล้างเท้าสาวกเนี่ยเรายังยังไม่ได้ทำเนาะพี่อะเคยทำกับวัยรุ่นเออเคยเคยอธิบายให้วัยรุ่นฟังแล้วก็
อืม อืม ช่วง อืม แต่ว่า
ทำกับวัยรุ่น
สิสิเฮ็ดอยู่ปีนั้นก็เหมือนหมู่เฮาผู้ผู้ใหญ่ช่วงนั้นข้อยบ่ทันได้เข้ารับใช้ค่ะ
เออมันมันเหมือนไม่พร้อมยังไงก็ไม่รู้
มันบ่พร้อมเออช่วงนั้นข้อยบ่ทันเข้ารับใช้ซ้ำข้อยเคยเป็นแค่ผู้เชื่อช่วงนั้นค่ะแม่นอยู่
แม่นแม่น โอเคก็เป็นการ confirm ว่าพระเจ้าให้เราทำเนาะให้เราทำเรื่องนี้
ปีกายนี่ปีกาย อา อาก็เหมือนกับว่าเอื้อนางเคยเกริ่นอยู่
ไอ้เรื่องกายภาพก็คือเราจะทำอาทิตย์อาทิตย์หน้าว่าเราจะมีพิธีล้างเท้าสาวกล้างทางกายภาพแต่จริงๆพิธีนี้มันสื่อถึงจิตใจ
อืม
อ่าฝ่ายกายภาพเป็นแค่สัญลักษณ์ แต่จริงๆแล้วความหมายที่แท้จริงคือ พวกเราต้องยกโทษให้กันและกัน ต้องอภัยให้กันและกัน แล้วก็ช่วยกันปลดปล่อยกันและกัน ช่วยกัน ช่วยกัน อ่าในการที่จะหลุดจาก ความสกปรกในอดีต ความคิดไม่ด
อื
ี
ม
ความขุ่นเคืองโกรธขุ่นเคือง ความขมขื่นใจในอดีต ที่มันผูกมันติดอยู่ที่เท้าอ่ะ
อืม
ก็คืออย่างพระเยซูบอกใช่ไหมอาจารย์แชมป์บอกต้องขัดน่ะ บางคนอาจจะสะอาดน้อยหน่อย
นั่นล่ะ
เออสกปรกน้อยก็แค่เอามือลูบๆมันก็คงจะหลุดไป
เออ เออ
แต่บางคนมันติดแน่นคงเอาแปรงถูเลย
เออแบบมันจะขาดที่ที่อยู่โดนมันเนาะ
<laughs> เออ
แต่โดนโดนทูอยู่หั่นน่ะสินะ
แช่โดนๆแล้วก็เอาแปรงถู
เออ
เออ
เออนั่นล่ะ
เออนั่นแหละ
มาเด้มาเบิ่งเฒ่าอาจารย์แถวเนาะว่าลงงาเฮ็ดบ่ลอยอยู่เนาะเขาเอง
มันหมายถึง <laughs>
เนี่ยนะแล้วเราก็เป็นคนเป็นคนเบิ่งแล้วโอ้ยข้อยยังกะยานในในฝันน่ะเป็นหนาเกรงขามแบบถ้าแม่นคนนี่ก็บ่กล้าบ่หาญน่ะสินะเอ้ยนะ
เออ อืมอืม
ประมาณนี้ล่ะยำเกรงจังซั่นน่ะนะ
แล้วอาจารย์เอออาจารย์แชมป์ในฝันเนี่ยล้างให้ตัวเองเท่านั้นหรือล้างให้คนอื่นด้วยไหม
เออ ฮะ
อาจารย์แชมป์ในฝันเนี่ย
เล่าล่าง ฮะยังก็
เราสอนล้างให้เจ้าของเราเองหรือว่าเราล้างให้คนอื่นนำอยู่บ่ในฝัน
ในฝันน่ะเราล้างเราบอกเอาเท้าลงจุ่มแล้วก็แบบว่าล้างอยู่นะแบบลูบลูบลูบเท้าผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นจังซี่นะ แล้วล้างเท้าแล้วบาดแล้ว
โอ้ ล้างให้สาวกนำบ่ให้พวกเฮานำบ่
เออแล้วก็ล้างเออล้างไอ้หมู่เฮานำนี่นี่ล้างนี่
โอ้ ขอบคุณพระเยซู
ล้างจังซี่จัง
ขอบคุณพระเยซู
ล้างจังซี่จังซี่จังซี่แล้วว่าทำอย่างนี้เราว่าแล้วถูของเราแหละแล้วก็ <laughs> แล้วก็ถูให้ให้เบิดแล้วก็ทำให้จังซี่เจ้าว่าโอ้ยบ่เฒ่าแล้วสมัยบ่เฒ่ากูสมัยขี้หลายแต่ประมาณเนี่ยนะเราเลยไปลอยอยู่นะเฒ่าเรานะนะอัง
น้องตุ้ยอันนี้ความโปรดปรานของพระเจ้าเลยนะเนี่ยความโปรดปรานของพระเจ้า
เป็นกระมังบักไงก็ยังว่าเออ แบบว่า กระมังบักไงแบบแบบคุณคุณใบที่ไปผู้จับกระมังเอาน้ำใส่แล้วหม้อก็นั่งขอบขอบปากกระมังนะ
อืมอืมอืม
เออแล้วก็ฮูกฮูกฮูกให้ทุกคนนะเฮ็ดจังสี่จังสี่เราว่าทำอย่างนี้ล้างอย่างนี้ขัดอย่างนี้เราบอกค่ะ
อืมอืม น้อง